การประเมินเพื่อเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน ในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย กับผม นายเอกวัฒน์ มะตาด ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ ได้รับการบรรจุแต่งตั้งเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พุทธศักราช 2564 ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2536 อายุ 29 ปี ภูมิลำเนา อยู่บ้านเลขที่ 113 บ้านโนนหนามแท่ง ตำบลชุมช้าง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2549 สำเร็จการศึกษาในระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนอนุบาลจุมพลโพนพิสัย พุทธศักราช 2555 สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย จากโรงเรียนชุมพลโพนพิสัย อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย พ.ศ. 2560 สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี คณะครุศาสตร์ สาขาพละศึกษาและสุขศึกษา ประวัติการทำงาน เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2562 เข้าทำงานตำแหน่งครูอัตราจ้าง โรงเรียนบ้านบัว ตำบลชุมช้าง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย เมื่อวันที่ 23 ธันวาคม พ.ศ. 2564 ได้รับการบรรจุแต่งตั้งตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโนนสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 ข้อมูลการปฏิบัติงาน สอนในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 2. ในรายวิชาสุขศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 3. สอนในรายวิชาพละศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 4. สอนในรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 5. ประวัติศาสตร์ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 6. รายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 7. รายวิชายางพารา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 8. ครูผู้สอนชุมนุมคีตะมวยไทย และ 9. ครูผู้สอนวิชาลูกเสือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 20 ชั่วโมง ภาระงานที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูกลุ่มงานบริหารงานวิชาการ 2. การวัดผล ประเมินผล และเทียบโอนผลการเรียน 3. การพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ 4. การแนะแนวการศึกษา องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย กับผมแสดงออกทางอารมณ์ กริยาท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสม กับกาลเทศะต่อผู้เรียน ผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีการปฏิบัติของข้าราชการ 2. คุณธรรม จริยธรรม กับผมปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถือ เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงตนตามหลักพระพุทธศาสนา เข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาพุทธ ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม ทำให้กับผมสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข เต็มใจ มีจิตอาสาในการร่วมงานกับชุมชน ร่วมบริจาคและแบ่งปันเท่าที่ตนเองจะสามารถทำได้ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพครู กับผมปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู และมีการอบรมและพัฒนาตนเองให้มีบุคลิกภาพที่ดี เหมาะกับการเป็นครู เขาร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ โดยการเข้าร่วมการประชุม อบรม ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองและผู้เรียน กับผมปฏิบัติหน้าที่อบรมสั่งสอนศิษย์โดยความรัก ความศรัทธาในวิชาชีพครู กระตุ้นและส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดความรู้ด้วยตนเอง สร้างเสริมทักษะชีวิต ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ทุกครั้งในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ให้ความร่วมมือกับคณะครูในการจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้งในและนอกสถานศึกษา 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กับผมตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพยายามน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อความผาสุกของตนเองในปัจจุบันและอนาคต ซึ่งนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาจัดการเรียนการสอนโดยบูรณาการในกิจกรรมชุมนุมและวิชาที่สอน 5. จิตวิญญาณความเป็นครู กับผมปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เข้าสอนตรงเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำสื่อการสอน จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ เข้าใจความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์ และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรักศรัทธาและยึดมั่นอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ กับผมพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือสิ่งพิมพ์ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เป็นต้น เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพ ประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กับผมได้ศึกษาตัวชี้วัด จุดประสงค์รายวิชา มาตรฐานรายวิชา และสาระการเรียนรู้ เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา โดยจัดทำแผนการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นสมรรถนะ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้หลากหลาย ใช้รูปแบบการสอนที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลการเรียนรู้ที่ต้องการให้เกิดขึ้น สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสมของผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรม และประเมินการเรียนรู้ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน กับผมได้จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมของห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย โดยให้ผู้เรียนทำงานในรูปแบบงานเดี่ยวและงานกลุ่มตามความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลของผู้เรียนเป็นรายบุคคลในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้เป็นปัจจุบัน ติดตามและประเมินผู้เรียนในด้านการเรียน และการปรับปรุงพฤติกรรม ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมที่ดีงามให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน 3. การพัฒนาตนเอง กับผมหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง 4. การทำงานเป็นทีม กับผมได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอก องค์กรจัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงวิชาชีพครู แลกเปลี่ยนความรู้ และร่วมพัฒนาสื่อการเรียนรู้ 5. งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา กับผมมีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี กับผมให้ความสำคัญเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี และการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย เป็นต้น จึงช่วยทำให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถนำความเข้าใจ เห็นภาพได้อย่างชัดเจน ส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ ผู้เรียนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และนอกจากนี้ข้าพเจ้าได้นำสื่อการสอนเผยแพร่ในแฟนเพจ Facebook จัดทำคลิปวิดีโอการสอนลงใน YouTube โดยใช้ชื่อว่าเอกวัฒน์ มะตาด